สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้เข้าครัวกินอะไรดี วันนี้พาทัวร์ก็จะทำปลาฉู่ฉี่ปลา ซื้อปลามานี่ไม่ใช่ปลาแซลมอนนะ เป็นปลาเนื้อขาว เป็นปลาเนื้อขาว หั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นแล้วก็จะมานึ่ง นึ่งแล้วก็ทำเครื่อง ทำพริกแกง ผัดพริกแกงฉู่ฉี่ ก็ใส่กะทิกับหัวกะทิราด ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ก็คือทำแค่อย่างเดียว ทำอยู่แค่เนี้ย ก็ใหญ่อยู่นะ ชิ้นใหญ่อยู่ ฉู่ฉี่ปลา แล้วก็จะมีกุ้ง มีกุ้ง กุ้งที่เขาทำสำเร็จแล้ว แล้วเราก็มาแกะกินนะคะ ยังไงก็พาทัวร์ก็จะทำปิ่นโตฉู่ฉี่ปลานะคะ ใส่ใจทุกปิ่นโต แล้วก็จะทำปิ่นโตส่งพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะกินข้าวเช้า กลางวัน หรือเย็นก็ขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะคะ พาทัวร์ก็จะทำปิ่นโตส่งให้ทุกๆคนทุกๆวัน ทุกๆเช้า ทุกๆเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าพาทัวร์จะทำอะไร เป็นปลาที่เขาเอาหนังออกหมดแล้วนะคะทุกคน เอาหนังออกแล้ว เดี๋ยวพาทัวร์จะหั่นเป็นชิ้นๆ ทำเป็นสี่ชิ้นห้าชิ้น นี่เลย แล้วก็เข้าไปในหม้อ อ่าฮะ แล้วก็ปิดไว้ ปลานึ่งเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะทำฉู่ฉี่ราดมันเลย น่ากินไหม ทำหัวกะทิไว้ก่อน เอาไว้ราด หัวแตกมันก่อน อีกเมนูหนึ่งกุ้ง ไข่เต็มท้องเลยกุ้ง ใส่พริกแกงไปเลย โอ้ เยอะไปปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ละลายพริกแกง ละลายพริกแกง เดี๋ยวปรุงรสก่อนนะ น้ำตาลเลยค่ะ ต้องหวานๆนิดนึงนะ เพราะว่าพริกแกงเค็ม ใส่รสดี ไม่ต้องใส่เยอะหรอก เอาเยอะยังไม่รู้ ไปพรวดเลย ไม่ได้เอาช้อนตัก ใส่เพื่อหอมความหอมไปด้วย เคี่ยวมันแตกก่อน เคี่ยวให้มันสุกก่อน เป็นหัวกะทินะคะทุกคน มันคือหัวกะทิ ใส่น้ำหน่อยนะ ใส่น้ำหน่อย ไม่งั้นมันก็ไม่มีน้ำ จะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ เค็มนิดๆนะคะทุกคน เดี๋ยวกะทิมีแค่นั้น เดี๋ยวจะใส่นมแทนนะ กะทิมีแค่นั้น ใส่นมแทนนะ เพราะว่ามันเค็มแล้วก็เหมือนจะใส่พริกแกงเยอะ ก็เป็นนมแทนนะคะ เดี๋ยวเราขอเป็นใส่น้ำตาลเพิ่ม เอาเลยนะ เดี๋ยว อุ้ย น่ากิน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปกินข้าวด้วยกันนะคะ เราไม่ต้องราดนะคะ ไม่ต้องราดเลย เอาแค่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยราดต่างหาก น่ากินสุดๆ หอมด้วยนะคะทุกคน กินข้าวด้วยกันนะคะ น่ากิน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปกินข้าวด้วยกันนะคะ เราไม่ต้องราดนะคะ ไม่ต้องราดเลย เอาแค่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยราดต่างหาก น่ากินสุดๆ หอมด้วยนะคะทุกคน กินข้าวด้วยกันนะคะ นะ พาทัวร์ได้ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะส่งปิ่นโตให้ทุกคนทานข้าวกันให้อร่อยนะคะ ทานข้าวกับครอบครัวให้อร่อยนะ แล้วก็อย่างอื่นเลย ก็ขอบคุณนะคะ ทุกมิตรภาพที่ดีต่อกัน ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์เลยที่เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณที่รับปิ่นโตของพาทัวร์นะคะ ทานข้าวกันให้อร่อยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์พาทัวร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทัวร์ ว่าอยากรู้ว่าพาทัวร์ส่งทำปิ่นโตส่งพี่ๆน้องๆทุกคนยังไงนะคะ ยังไงก็ทานข้าวเลย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ